รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายนะคะไปติดตามสถานการณ์ของยาเสพติดบริเวณพื้นที่ชายแดนภาคเหนือตอนบนซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกองกำลังผาเมือง พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมด้วยพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญรักษาการเลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.และพลโทนฤทธิ์ถาวรวงศ์แม่ทัพน้อยที่ 3 ตลอดจนเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการบ้านนอแลอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามสถานการณ์ยาเสพติดตามแนวชายแดนในความรับผิดชอบของกองกำลังผาเมืองซึ่งเป็นกองกำลังป้องกันชายแดนมีรอยต่อกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งเมียนมาและสปป.ลาวรับผิดชอบพื้นที่ 6 จังหวัดประกอบด้วยเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์และพิษณุโลก โดยที่ฐานปฏิบัติการบ้านนอแลนี้นะคะมีหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพรับผิดชอบเขตติดต่อของจังหวัดเชียงใหม่ ล่าสุดได้มีการจับกุมขบวนการขนยาเสพติดได้กว่า 11 ล้านเม็ดที่อำเภอเวียงแหงซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ถึงภารกิจและความสำเร็จของกองกำลังป้องกันชายแดนในการสกัดกั้นยาเสพติดไม่ให้เข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ ก่อนที่คณะจะเดินทางต่อไปยังฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายซึ่งอยู่ในความดูแลของหน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาตาก ซึ่งรับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดเชียงราย และพะเยาค่ะโดยพบว่าพื้นที่ผลิตยาเสพติดหลักยังคงอยู่ในพื้นที่รัฐฉานเหนือในเขตปกครองพิเศษของกลุ่มว้า นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังพบว่าปัจจุบันมีแหล่งพักยาเสพติดในรัฐฉานที่เตรียมลักลอบขนเข้ามาพักคอยตามแนวชายแดนด้านตรงข้ามจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายรอการลำเลียงเข้าสู่เขตประเทศไทยโดยกลุ่มชาติพันธุ์ นับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2565 จนถึงปัจจุบันกองกำลังผาเมืองมีผลการปฏิบัติงานด้านยาเสพติด 497 ครั้งจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ 600 คนตรวจยึดยาบ้าได้กว่า 55.8 ล้านเม็ดไอซ์ 2,007 กิโลกรัมรวมไปถึงยาเสพติดอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากค่ะ